ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Balance Cantilever Bridge บี ซี หมายเลขสองครับ ครับ และนี่ก็คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของทีมงานสร้างสะพานของ Balance Cantilever Bridge บี ซี สอง บริเวณแม่น้ำลพบุรีจุดที่สอง ใกล้ๆกับแยกสนามชัยนะครับ พี่น้องท่านครับ ผมอยากจะกล่าวว่าตอนนี้ Balance Cantilever Bridge บี ซี สอง ฝั่งแรกนะครับ ได้บรรลุโสดาบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเขาได้ทำมาจนถึง span สุดท้ายแล้วนะครับ span สุดท้าย segment คู่สุดท้ายครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่กลางแม่น้ำนะครับ โดยที่ segment ทางด้านขวามือของเราเนี่ยนะครับ คือคู่ที่เจ็ด ส่วน segment ตรงนั้น คู่ที่หนึ่ง สอง สาม คู่ที่สี่ครับ อีกสองคู่แล้วก็จะมาเจอกับตัว closure นะครับครับกับ pier ที่สอง pier ที่หนึ่งเนี่ยคือสุดท้ายนะครับ pier ที่เจ็ดนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสุดยอด awesome this is very very good job here in Thailand. The people here made a job done right now with the first pier table in the left hand side for me and the second one seven around eighty percent. Okay, for the second pier table, the first pier table one hundred percent. Oh no, sorry, ninety-five percent because they still not fix the rebar, not cast, but they, they launch from table up to the last segment already. Okay, this is, yeah, we have to say congratulations for them. This guy, this good team is very perfect. Made the bridge crossing the river here, Lopburi River, the second bridge in project of the Northern Line train to the northern, the first project. Sorry, I don't know how to say the project name. Northern double track from Lopburi to ปากน้ำโพ the contract number one บ้านกลับโคกกระเทียม in the part of the bridge. โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อ pier table ที่สองครับ อยู่ตรงนั้นก็คือวงเวียนแยกสนามชัยนะครับ เราเองเห็นงานแล้วก็เห็นคุณค่าของผู้ที่ทำงานตรงจุดนี้นะครับ เขาต้องทำงานด้วยทักษะนะครับที่แตกต่าง มีความสูง มีระบบที่ต้องเรียนรู้นะครับ ระบบพวกนี้นี่เป็นระบบที่มีความสำคัญนะครับ ถ้าเขาขาดหรือเขาพลาดนั่นหมายถึง นั่นหมายถึงอันตรายอย่างสูงนะครับผม เราจึงต้องใช้คนที่มีประสบการณ์นะครับ เราไม่ได้ใช้ใครก็ได้มาทำงานนะ เราต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมงาน บี ซี สอง ทุกท่านเลยนะครับผม ในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ผมเห็นแล้วผมมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับ ที่ได้ทำงานให้กับประเทศชาตินะครับ สุดยอดมากๆนะครับตรงนี้นี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพครับสัญญาที่หนึ่งช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมนะครับ มีสะพานด้วยกันสามสะพาน บี ซี หนึ่ง ที่แม่น้ำลพบุรีตรงบริเวณสี่แยกโพธิ์ต้นจุดที่สองคือแม่น้ำลพบุรีบริเวณสามแยกสามชัยจุดที่สามคือ สะพาน บี ซี สาม ข้ามคลองชนะป่าสักสามครับตรงนั้น span เริ่มต้นตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง บี ซี หนึ่ง แปดสิบเมตร บี ซี สอง แปดสิบห้าเมตร บี ซี สาม หนึ่งร้อยเมตรครับโอ้โหความยาวไล่ๆกันเลยนะครับ นี่ฮะเรามาดูอีกสักครั้งนะครับความสวยงามนะครับสิ่งที่ชื่นชมของงานก่อสร้าง เราควรจะให้ค่าแรงเท่าไหร่ดีครับในการที่เขาทำงานแบบนี้นะครับซึ่งงาน special นะครับอยู่กลางอากาศ ทุกคน ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน ไม่ใช่อยู่อยู่ใครจะขึ้นไปก็ได้นะครับมันสูงมันมีสิ่งที่ต้องล็อก ยึดรั้งระบบต่างๆนะครับ อยู่ล่างผมนะฮะ ท่านไปจับ ดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมเริ่มต้นจาก pier table segment หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับผมติดตามเรื่องราวการเดินทางของ From Traveler ตัวนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ยังไงถ้าถ้าท่านอยากรู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ลองกลับไปดูในคลิป ของ sawang songmue นานาสาระนะครับจะมี คลิปตัวที่ผมทำเกี่ยวกับ บี ซี สอง เริ่มต้นเลยเนี่ย มันจะบอกเรื่องราวได้เลยนะครับว่าเราเนี่ย เดินทางมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมเองก็ไม่ได้ดูหรอกแต่เพียงแต่ว่าผม record ไว้ในวิดีโอนะครับวันที่ต่างๆผมก็เขียนไว้ในนั้นว่า เออมันจะบันทึกเอาไว้นะครับว่าเราผมอัปโหลดวันที่เท่าไหร่นะครับโอเคมาดูเรื่องเกี่ยวกับ ความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จตรงนี้ต้องแสดงความยินดีกับทีมงานนะครับที่ได้ทำมาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมกันนะครับผม For the structure starting from the ramp and come to viaduct, elevated railway and found three uh, river, and we need to make the bridge crossing the river for three location, and now this one is number two. Okay, number one is already done, number two is eighty percent. Okay, ninety, number three is starting now. Okay, I always tell you guys what we should get the price for for the job is special job, same like this job. We didn't made on the ground, we made on the space upside. This is need the people who had a skill, a lot of experience needs to be done before coming here. We didn't start from beginning with the people here. We need the people start with the experience already and get a job here only. We cannot start from zero people. One is make slowly job, second is making dangerous job. We want the people who know and very difficult job because in Thailand right now, a lot of project is coming up. The people is cash for the big project.
They can cast a lot of people and uh, cast a lot of people has experience also there. But uh, some small, some small project, we cannot find out. We need to, we need to build, we need to train a new guys. We need, need to train the builder guys like this, but they don't have chance to do. Many people call to me and he want to join me to working balance cantilever bridge right this, but the company no budget. The company don't want more people. They want only one or two person only for the for the project because they don't they don't want to pay. They want to reduce the budget. They want to save the money in wallet uh, everywhere. But if you can do the job by self, you can control the project by yourself. Same like me. Now I control with subcontract. I am on the leader. I start from beginning. I am the young year. I start from nothing. I start from the big company. And I have a good chance to to have the experience job erection team, erection like the erection gantry, launching gantry, increment launching from traveler, I got the erection, everything I did. I keep experience, I keep going, I always do my way, do my job as I want. I I always move move myself to, I didn't stay in one company. I stay a lot of company. I just want the experience directly for the erection things what I want to do. Okay, that is maybe some guy understand what I am saying. Okay, sorry. Thank you guys for watching my YouTube channel sawang songmue นานาสาระ YouTube channel right in Lopburi. Okay, see you for the next episode. Alright guys.